สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kanda Payakorn นะคะ วันนี้มาเปิดไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ เรื่องไม่คาดฝันที่จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ของชาวราศีกันย์ผ่านพลังงานจากไพ่แล้วแต่ไพ่จะบอกเลยนะ เป็นการทำนายแบบ timeless ที่สามารถเปิดมาฟังได้ตลอด ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน ถือว่าคุณโชคดีมากๆที่เปิดมาเจอคลิปนี้นะคะ มารับพลังบวกดีๆกลับไปด้วยกัน แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะว่าเป็นการทำนายดวงโดยรวม ไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่ง คำทำนายอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ ก็รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย ฟังเป็นแนวทางก็พอนะคะ ชีวิตจะดีจะร้ายอยู่ที่การกระทำของตัวเราเอง ทำอย่างไรได้อย่างนั้นนะ เดี๋ยวเรามารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ จะมีเรื่องไม่คาดฝันเรื่องอะไรนะเกิดขึ้นกับชาวราศีกันย์ เดี๋ยวมารับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ใบแรก Seven of Wands Queen of Pentacles นะคะ Wheel of Fortune ว้าว พลังงานดีมากๆ ห้า ดาบนะคะ สิบ เหรียญ สี่ ดาบนะคะ Ace of Pentacles King of Cups Page of Cups นะคะ แล้วก็ใบสุดท้าย Chariot เป็นช่วงเวลานะที่ชาวราศีกันย์จะต้องมีเรื่องของการแข่งขันนะ ต้องต่อสู้ ต้องวิ่งเต้นเพื่อความสำเร็จ แล้วก็เพื่อชัยชนะนะคะ เป็นราศีที่มีดวงนักสู้ จะได้อะไรมาก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะคะ ต้องลงมือทำนะ ต้องต่อสู้ถึงจะประสบความสำเร็จ หากใครที่กำลังแข่งขัน ไม่ว่าจะเป็นแข่งขันกันเรื่องของการทำงานนะคะ แข่งขันกันสร้างผลงาน แข่งขันสอบเข้าทำงาน สอบเข้าเรียนนะ หรือแข่งขันในเรื่องอะไรก็ตามแต่ ก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้คว้าชัยชนะมาเป็นรางวัลให้กับให้กับความเพียรพยายามของตัวคุณเองนะคะ ถ้าคุณขยันนะหมั่นฝึกซ้อมพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ อ่าก็จะประสบความสำเร็จนะคะ แต่ถ้าเราขี้เกียจนะมันก็ทำอย่างไรได้อย่างนั้นนะคะ ความสำเร็จมันก็คงจะเกิดขึ้นยาก ก็เป็นช่วงที่คุณต้องเพิ่มพลังนะ เพิ่มความกระตือรือร้นในสิ่งที่ทำก็จะทำให้คุณนะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานในเรื่องของการเรียนได้เป็นอย่างดีนะคะ ใครที่ทำงานเป็น พนักงานบริษัทเป็นพนักงานราชการนะก็จะมีข่าวดีในเรื่องของหน้าที่การงานที่มีความก้าวหน้ามากขึ้นนะคะมีข่าวดีเรื่องของตำแหน่งหรือการปรับเปลี่ยนหน้าที่ความรับผิดชอบนะคะการโยกย้ายที่มันเป็นในทางที่คุณต้องการนะเอาเป็นว่าเรื่องของการงานเนี่ยถือว่ามีเกณฑ์ที่จะก้าวหน้าก้าวกระโดดดีมากๆหรือใครที่กำลังมองหางานใหม่ๆนะคะก็มีโอกาสได้เจองานที่ดีซึ่งเป็นงานที่มันอาจจะท้าทายนะความสามารถของคุณอยากจะให้มองว่าความยากหรือความท้าทายของงานที่คุณทำนั่นแหละที่จะนำพาคุณไปสู่ความก้าวหน้าในชีวิตได้อย่างแน่นอนนะคะมีดวงเรื่องของการเงินค่อนข้างโดดเด่นนะคะนะ Queen of Pentacles อาจจะมีคนคอย support เรื่องเงินคุณอยู่หรือเปล่านะคะโดยเฉพาะคนที่เป็นผู้หญิงนะมีดวงนารีอุปถัมภ์ที่ดีมากๆอาจจะมีคุณแม่นะคุณป้าคุณคุณย่าคุณยายผู้หลักผู้ใหญ่หรือหัวหน้างานของเราที่เป็นผู้หญิงนะคะที่คอย support ช่วยเหลือคุณอยู่ถ้ามีปัญหาอะไรนะก็สามารถที่จะไปเข้าหานะคะไปขอความช่วยเหลือคนเหล่านั้นได้นะก็จะช่วยเหลือคุณเป็นอย่างดีทีเดียวนะคะเรื่องของอสังหานี่โดดเด่นดีมากๆเลยใครที่กำลังวางแผนเรื่องของที่อยู่อาศัยอาจจะมีการ ซื้อนะคะซื้อบ้านซื้อที่ดินคอนโดหรือถ้าใครมีประกาศขายนะคะก็จะ ขายได้ดีนะมีขายได้ราคาดีหรือถ้าประกาศให้เช่าก็จะมีคนมาเช่ามีเกณฑ์ที่จะได้เงินก้อนใหญ่ก้อนโตจากอสังหาริมทรัพย์นะคะหรือได้อสังหาเพิ่มขึ้นนะเพิ่มเติมจากการที่ น้ำพักน้ำแรงนะจากการหาเงินด้วยความยากลำบากของคุณเองนะคะมันจะเป็นรางวัลที่มันมาจากความเพียรพยายามของคุณเองรางวัลชีวิตนะที่ชาวราศีกันจะได้รับนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะนะ Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตานั่นหมายความว่าชีวิตของคุณกำลังดีเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะใครที่ชีวิตกำลังแย่ๆอยู่ มีความยากลำบากทำอะไรก็จะติดขัดนะนับจากนี้ชีวิตจะราบรื่นราบเรียบมากขึ้นจะมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะได้เจอคนที่ดีนะสิ่งเลวร้ายต่างๆอะไรที่มันไม่ดีมันจะหลุดพ้นออกไปนะคะชีวิตนับจากนี้ก็จะดูสดใส มีความเจริญรุ่งเรืองเข้ามาในชีวิตนะคะเหมือนดวงชะตา ฟ้าหลังฝนนะย่อมสดใสเสมอชีวิตเหมือนได้เกิดใหม่ได้เจอสิ่งที่เป็นสิริมงคลสิ่งที่จะทำให้คุณมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นหรือได้เจอหนทางใหม่ๆในการทำอาชีพในการหาเงินเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะนะดูแล้วยังไงซะชาวราศีกันก็จะได้ทรัพย์สินเป็นของตัวเองนะคะการันตีด้วยไพ่สิบเหรียญนะคะนะถ้า ไม่ได้มาเป็นเจ้าของก็อาจจะมีการขายออกไปนะคะอาจจะขายไปเพื่อซื้อใหม่ก็ได้นะคะเราอาจจะมีบ้านหลังเล็กๆนะคะพอเราขายไปแล้วก็อาจจะนำเงินนะมาซื้อที่อยู่อาศัยที่มันมีขนาดใหญ่มากขึ้นนะคะมีพื้นที่ในการใช้สอยเพิ่มมากขึ้นก็ได้มันเป็นการที่เราจะสามารถอัพเลเวลนะความเป็นอยู่ของเราให้ดีเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะแต่อีกสิ่งหนึ่งที่ต้องระมัดระวังอาจจะเป็นในเรื่องของการใช้อารมณ์นะช่วงนี้ก็อารมณ์ค่อนข้างแปรปรวนขึ้นลงง่ายมีบางอย่างไม่ค่อยได้ดั่งใจหรืออาจจะเผลอทำอะไรไปโดยขาดสติตรงนี้ต้องระมัดระวังด้วยคือชีวิตของเรามันกำลังมาดีแล้วนะกราฟชีวิตกำลังพุ่งขึ้นแบบสุดขีดแล้วถ้าเราทำอะไรไม่ดีออกไปนะคะมันอาจจะฉุดรั้งสิ่งดีๆมากมายไม่ให้เข้ามาหาเราก็ได้ตรงนี้ต้องระมัดระวังด้วยชีวิตมันจะพลิกผันในทางไหนนะคะในทางที่ดีหรือไม่ดีก็อยู่ที่อารมณ์ของเราด้วยนะอารมณ์เนี่ยถือว่าสำคัญมากๆก็พยายามมีสติในทุกๆการกระทำนะคะสติในการทำงานนะคะนะก็มีความละเอียดรอบคอบเพิ่มขึ้นนะรับฟังคนอื่นให้มากขึ้นสติในเรื่องของการตัดสินใจในเรื่องต่างๆนะบางทีก่อนที่เราอารมณ์โมโหโกรธอยู่ก็อย่า เผลอนะคะตัดสินใจอะไรไปณขณะนั้นเดี๋ยวมันจะเกิดปัญหาได้นะบางทีก็อย่าทำอะไรที่มันเหมือนเป็นการประชดนะคะนะถ้าประชดคนอื่นหรือทำเพื่อประชดตัวเองอันเนี้ยมันไม่ดีมันอาจจะเป็นผลเสียตามมาได้นะต้องระมัดระวังด้วยนะคะนะช่วงนี้ก็อาจจะมีการได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆที่มันจะเป็นอ่ามันจะส่งผลดีกับตัวคุณเป็นอย่างมากเลยนะคะมีความโดดเด่นในเรื่องของอำนาจบารมีนะมีมงกุฎนะคะ สองมงกุฎนะปรากฏขึ้นเลยนะคะนะทั้ง King of Cup มามงกุฎที่ทรงอำนาจนั่นหมายความว่าคุณอาจจะได้รับเหมือนเป็นผู้นำนะคะได้ทำภาระหน้าที่สำคัญนะและภาระนั้นมันก็สำเร็จนำมาซึ่งตำแหน่งนะคะนะได้เป็นแบบตำแหน่งสูงดุจราชากันเลยทีเดียวหรือคุณอาจจะได้ออกมาทำธุรกิจของตัวคุณเองก็ได้นะคะนะคิดเองทำเองบริหารเองทุกอย่างมันอาจจะเหนื่อยหน่อยนะแต่ความสำเร็จมันกำลังรอคอยคุณอยู่นะคะนะมั่งความมั่งคั่งร่ำรวยนะก็จะเกิดขึ้นกับตัวคุณหรืออาจจะมีคนคอยช่วยเหลือคุณในทุกๆเรื่องก็ได้นะคะเป็นดวงชะตาที่วาสนาดีทำอะไรก็มีคนคอยช่วยเหลือคอยเป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลยทีเดียวนะคะอำนาจบารมีนะทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นของคุณอะไรที่มันเป็นไปไม่ได้สำหรับคุณมันเป็นไปได้เสมอถ้าเรามีความเพียรพยายามมีความมุ่งมั่นตั้งใจที่มากพอนะคะนะนอกจากมงกุฎแห่ง อำนาจบารมีก็มีมงกุฎแห่งความสวยงาม นั่นหมายความว่าคุณจะได้เจอสิ่งดีๆ ได้เจอสิ่งที่เป็นสิริมงคล หรือได้รับความรู้สึกดีๆจากใครสักคนหนึ่งก็ได้นะ ใครที่โสดอยู่มีโอกาสที่จะได้เจอคนที่ดี คนจริงใจที่จะมาทำให้คุณมีความสุขนะคะ หรือใครที่มีปัญหาเรื่องของความรัก ก็จะได้กลับมารักกันเหมือนเดิม มีความเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นนะ ใครที่เพิ่งอกหักเสียใจมาก็จะมีคนมาดามหัวใจโดยทันทีเลยนะคะ ก็ถือว่าโดดเด่นดีมากๆ หรืออาจจะเป็นได้รับมิตรภาพดีๆจากเพื่อนฝูงก็ได้นะคะ ได้เจอเพื่อนคู่หูนะ เป็นเพื่อนคู่มิตรที่คอยช่วยเหลือกัน ได้เจอกัลยาณมิตรที่ดีที่จะมา support กันในทุกๆเรื่องนะคะ ในยามที่เราเดือดร้อนนะ ก็จะมีคนหยิบยื่นมือเข้ามาช่วยเหลืออยู่เสมอนะคะ นั่นก็เป็นเพราะว่าอาจจะด้วยความที่เรากระทำความดีมาโดยตลอดนะคะ ผลบุญนี่แหละที่จะหนุนนำทำให้มีแต่คนเข้ามาช่วยเหลือนะ มีคนเมตตาเอ็นดูเราอุปถัมภ์เรานะคะนะ ก็มีดวงเมตตามหานิยมที่โดดเด่นดีมากๆเลยทีเดียว ช่วงนี้อาจจะมีเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้นนะคะ นอกจากเราต้อง active ตัวเองแล้ว เราต้องเดินทางด้วย อาจจะหมายความว่างานที่คุณทำอยู่มันต้องอ่ามันต้องมีการ เดินทางต้องมีแบบต้องมีการขยับขยายเติบโต หรือต้องมีการปรับเปลี่ยนเรื่องของหน้าที่การงานมันถึงจะดีนะคะ และเรื่องการเดินทางเนี่ยก็จะเกิดความโชคดี ใครที่ทำงานที่ต้องเดินทางบ่อยๆทำงานด้านการโดยสารนะคะ อาจจะเกี่ยวกับ การขนส่งด้วยนะคะ แล้วก็รวมถึงสื่อออนไลน์ด้วยนะ ก็ค่อนข้างโดดเด่นและจะประสบความสำเร็จดีมาก หรืออาจจะหมายถึงการได้ออกรถคันใหม่ก็ได้นะคะนะก็จะมีรถเป็นของตัวเองนะ ถ้าไม่ได้บ้านก็ต้องได้รถนี่แหละนะคะ ต้องได้อย่างใดอย่างหนึ่งที่เป็นทรัพย์สินชิ้นใหญ่ที่เป็นของตัวคุณเอง ที่มันมาจากน้ำพักน้ำแรงจากความเพียรพยายามของตัวคุณเองนะคะ หรืออาจจะหมายถึงการที่คุณกำลัง แสวงหาสิ่งดีๆ แสวงหาสิ่งที่เหมาะสมกับตัวคุณเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ การเดินทางของคุณไปสู่เป้าหมายนะ ไปสู่จุดมุ่งหมายที่คุณได้คาดหวังเอาไว้ มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จสูงมากๆนะคะนะทำในสิ่งที่ยากที่มันอา อาจจะมีความ ยากมากยิ่งขึ้น แต่คุณก็สามารถที่จะทำสิ่งต่างๆได้ ก็ขอให้มีความมุ่งมั่นตั้งใจ เรามีเป้าหมายอะไรนะคะ ก็ขอให้ทำให้สำเร็จ อย่าท้อนะ อย่าหมดกำลังใจ อย่าทิ้งเป้าหมาย ความสำเร็จของแต่ละคน มันอาจจะเกิดขึ้นช้าเร็วไม่เท่ากันนะคะ แต่เชื่อเลยว่าถ้าคุณนะมีความเพียรพยายามที่มากพอ คุณก็จะสามารถคว้าความสำเร็จ คว้าชัยชนะ แล้วก็สามารถที่จะคว้ามงกุฎแห่งความยิ่งใหญ่นะเข้ามาหาคุณได้อย่างแน่นอนนะคะ ก็ขอให้รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็อยู่ที่ การกระทำของตัวเราเองใครทำอย่างไรได้อย่างนั้นสำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องกานดาพยากรณ์ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้ เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขกายสบายใจเกิดความโชคดีทำสิ่งใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองเฮงปังตลอดปีตลอดไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ